ฟุตบอลไทยลีกสองนะครับนัดกลางสัปดาห์เมื่อวานนี้ราษีไศลครับยังคงฟอร์มร้อนแรงนะครับบุกไปเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นจ่าฝูงเป็นจ่าฝูงอย่างเดียวไม่พอแล้วก็ยังยึดสถิติไร้พ่ายต่อไปด้วยครับ นี่เป็นเกมนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลนะครับเป็นศึกกลางสัปดาห์แข่งที่ห้วยม้าสเตเดียมนะครับราษีไศลจ่าฝูงมาในชุดขาวสลับเขียวนะครับส่วนเจ้าบ้านแพร่ยูไนเต็ด ก็มาในชุดเก่งของพวกเขานะครับเป็นชุดสีแดงสลับสีเขียวนะครับเกมนี้เนี่ยทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกนะครับเพราะว่าทั้งเจ้าบ้านแพร่เนี่ยก็ต้องการแต้มที่จะทำ แต้มขึ้นมาอยู่ในโซนเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับส่วนแน่นอนทีมเยือนโจทย์หลักเนี่ยจะต้องชนะหรือเสมอเป็นอย่างน้อยเพราะว่าพวกเขาต้องการยึดสถิติเป็นจ่าฝูงแล้วก็ทำสถิติแบบไร้พ่ายต่อไปนะครับเกมนี้มีประตูเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวนะครับแล้วก็ประตูแรกที่เป็นประตูชัยเนี่ยก็เป็นของทีมเยือนราษีไศลนะครับมาได้ในนาทีที่ หกสิบห้า เป็นจังหวะการต่อบอลกันขึ้นมาอย่างสุดสวยนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นณัฐพลยงสกุลครับที่ยิงด้วยขวาบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองเออขอขอไปครับเข้าประตูไป โดยนี่เป็นจังหวะการจับบอลเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามของเจ้าตัวนะครับเพราะว่าทางณัฐพลเนี่ยเพิ่งจะได้รับโอกาสส่งลงสนามไปในนาทีที่หกสิบเอ็ดแล้วเขามีเวลาอยู่ในสนามสี่นาทีแล้วก็ยิงประตูให้กับทีมและนี่ก็เป็นประตูชัยที่ทำให้ราษีไศลเนี่ยบุกไปเอาชนะแพร่ แล้วก็เก็บสามแต้มออกมาทำให้ทีมเนี่ยยืดสถิติการเป็นจ่าฝูงแล้วก็ยืดสถิติไร้พ่ายต่อไปเป็นเกมนัดที่สิบห้าของฤดูกาลนะครับโดยเวลานี้เนี่ยราษีไศล เก็บไปแล้วสามสิบห้าแต้มนะครับจากการลงเล่นสิบห้านัดส่วนแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่สิบนะครับมียี่สิบแต้มจากการลงสนามสิบสี่นัดด้วยกัน นอกจากคู่ของราษีไศลแล้วนะครับคู่อื่นๆก็มีการแข่งขันเหมือนกันครับอย่างเช่นที่เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับก็เล่นที่บ้านนะครับอินทรีจันทรสถิตแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวไปดูตารางคะแนนนะครับหลังผ่านนัดกลางสัปดาห์ matchday ที่สิบห้าอย่างที่บอกไปเลยครับว่าราษีไศลชั่วโมงนี้ร้อนแรงจริงๆครับ ออกสตาร์ทสิบห้านัดผลงานชนะสิบเสมอห้ายังไม่แพ้ใครนะครับเก็บไปแล้วสามสิบห้าคะแนนนำอันดับที่สองครับโปลิศเทโร เอฟ ซี ตามมาอยู่ที่สามสิบเอ็ดคะแนน ส่วนในกลุ่มโซนเพย์ออฟนี่ สนุกนะครับเพราะว่าตั้งแต่อันดับที่สามชัยนาทจนถึงอันดับหกปัตตานีเนี่ยทุกทีมมียี่สิบสามคะแนนเท่ากันเพียงแต่ว่าชัยนาทเนี่ยจะกุมความได้เปรียบอยู่เพราะว่าเขามีโปรแกรมที่น้อยกว่าทีมอื่นๆหนึ่งนัดนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันดับเจ็ดอันดับแปดอันดับเก้านี่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าชนะเกมเดียวอันดับก็จะเลื่อนขึ้นมาอยู่ในโซนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นได้ทันที เดี๋ยวไปดูในส่วนของโซนอันดับครึ่งล่างแล้วก็โซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ โดยสามอันดับที่อยู่ในโซนตกชั้นนะครับยังคงเป็นตราด เอฟ ซี นครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็บางกอก เอฟ ซี นะครับโดยสถานการณ์ของบางกอกเนี่ย ค่อนข้างที่จะลุ้นเหนื่อยนะครับเพราะว่ามีแต้มตามโซนปลอดภัยถึงหกคะแนน ขณะที่ตราด เอฟ ซี เนี่ยก็ถ้าได้รับชัยชนะในสุดสัปดาห์นี้ก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยหลุดพ้นจากโซนแดงแล้วก็ขึ้นมาอยู่ในโซนปลอดภัยได้เช่นเดียวกันครับ